ກຳລັງຊິມາຈັບປາ.
ตัวเยอะๆ เลย ตัวเยอะๆ โอ้
ກຳລັງຊິຈັບປາ.
ທ່ານຜູ້ຊົມກຳລັງຈັບປາຢູ່.
ທ່ານຜູ້ຊົມກຳລັງຈະຈັບປາ. ພຸ້ນ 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 ຄົນຈະເອົາ ຄົນຈະລົງເອົາປາ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ.
ນີ້
ແຮ່ບັກໃຫຍ່
ກຳລັງຈະລົງເອົາປາພຸ້ນ. ນ້ຳບໍ່ຖ້ວມຫົວເຂົາ <laughs> ນ້ຳຖ້ວມຫົວເຂົາ ແຕ່ປາເຍອະເດີເນາະ ພີ່ໜ້ອຍເນາະ.
ขี้ตมมันยุบเหรอ มัน
ມັນຢູ່ນຳຂີ້ຕົມ ຍຸບ.
นี่สองตัวคู่
สาม
ต้องไปทางนู้น อ๋อ เขามุดตรงนี้
ເອີ
ເມື່ອທ່ານທັງສອງ
สามสี่ตัวเนี่ย
ພີ່ໜ້ອຍ ເມື່ອທ່ານທັງສອງ ຈະໄປ
โอ้ย ตั้งหลายตัว ฝูงเบ้อเริ่มเลย
ເອີ
นู่น
นู่น ฝูงใหญ่เลย
ຕ້ອງໄດ້ຊູມຈັ່ງເຫັນ.
ຊູມກໍຍັງບໍ່ເຫັນ.
ຊູມກໍຍັງບໍ່ເຫັນນີ້. ເອີ ໄປເນີໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຈອບ ຈອບ ຈອບ. ເພິ່ນອຶ້ງນ້ຳຂຶ້ນ.
ນີ້ ຢູ່ແຖວນີ້ ນີ້
ອັນນີ້ທົ່ງນາທີ່ເພິ່ນ
ນີ້ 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 ນີ້
ນີ້ມາທາງນີ້ລະ ມາທາງນີ້ລະ. ປາສວຍງາມ.
มันขุด มันขุดอยู่นี่ไง
แหม ปลาเยอะนะเนี่ย ตัว
ເອີ ຢູ່ແຖວນັ້ນລະ ເມື່ອກີ້ນະ.
สีสวยด้วย
ເອີ
นี่ ทั้งฝูงเลย อัพปั๊บ
ปึ๊บ ได้
ເອີ ອຸ້ຍ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ
ໄປພຸ້ນເບິດລະ.
ถ้าไม่ออกอะ มีอยู่ตัวเดียว
ໂອ້ ແລ່ນໄປພຸ້ນເຍອະ. ອອກແລ້ວບໍ່ຈັກ.
อยู่ตรงนั้นแหละ ตัวหนึ่ง
ໄປທາງເນີນ ເພິ່ງເຍີໜຶ່ງເນາະ. ເອີ ເນີຍ
ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່.
ไม่ได้ อยู่นอกไอ้นั่น
ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ.
ໝົດ
ໝົດກັນ ມັນບໍ່ໄດ້ເວີຍ.
ຢູ່ໃນ ຫາປາ.
ຂວາງແຮນຢ້ານເປື້ອນເດ້ເວີຍ ມັນກໍລົງໄດ້. <laughs>
เสร็จแล้วอีพอมาแล้วเขากัก ทำไมเลย
อยู่
แถวนั้นแห้งตื่น
ในกอข้าว
เออแนวนั้นน่ะแถวนั้นล่ะ
นี่มันมาทาง
นี่มามันมาทางนี้นะทางนี้นะ
เบื้องซ้ายมือ
มาทางนี้มาทางนี้
ซ้ายมือ
เลี้ยวหน้ามาทางนี้
ขวามือขวามือ
มาขวามือพี่นะเน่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 เออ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 
ไปแล้ว
เออไปแล้ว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 
อ๋อ
งับงับ โอ้ยบุกลมมันสั่มเว้ย
ได้ไม่ได้
แม่เซียวเด็กโตกับ
สวัสดีจ้า
เน่เน่มันมาอยู่นี่เน่
เพราะว่าเต็มหมด
จะลงแล้วนะ
ลงเลย พี่หน่อยจะลง
ค่ะ
สวัสดี
พี่หน่อยจะลงไหม
คนไหนอุบลอุดรหนองคาย
กาฬสินธุ์
อยู่กาฬสินธุ์
คนไทยกับคนไทยเจอกัน
กาฬสินธุ์
แม่ได้มันนี่คนไทยกับคนไทย
คนไทยกับคนไทยเจอกันวันนี้
คนกาฬสินธุ์กับคนระยอง
คนกาฬสินธุ์กับคนระยอง
เออแม่นล่ะ
อยู่สำเนียงน้ำหนาวอ่ะ
ไปซอยงานเขาแต่เสา
เขามีงานดองจะมาเห็นจะป่านี่เบอร์ทันน้องสองจะป่าสองตัวลอย
โอ้ยได้กินบ่
ฮะ บูฮูแล้ว
หิวข้าวยัง
ยัง
2 โมงเลยได้เนาะ
ลงไหม จะลงไหมล่ะ ลงจับปลา
นี่มาพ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 ี่
ยองยองเอาบี
ไม่จับอะไรมันล่ะ
เอาสวิงไหม
ตัวมันไปถึงนู่น
นี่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 มาพี่มิด มาพี่มิด
มาทางนี้หมดเลย
มาทางน้ำเลิกนี่มิดแล้ว ไปทางนี้ไปทางนี้ ทางนี้
เอวอ่อนไปดึงมันใต้ได้แน่นอน
นี่ไง
นี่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 
<laughs> ไปแล้ว
ไปแล้วไปพุ่นแล้ว ไปทางพุ่นไปทางพุ่นไล่กว่า
มันจะอยู่ในป่านู่น
แท้เมื่อกี้แห่แล้วว่าบุกมอะมัน
พี่หน่อยไม่ลงเหรอ
นี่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 หอมหอมทั้งกลนมันท่าไปทันมัน นี่ที่น้ำคุ้นๆนั่นแม่ เออเออเออนี่นี่นี่ซัดแล้วแม่ซัดแล้วแม่
อ้าวเลย
เออ
ได้บ่
ได้บ่ได้บ่
ได้ไหม
พายแล้วไปป้าเขาพุ่นแม่สัน อ้าวพี่หน่อยจะลงล่ะจะลงเหรอ
ก็ลงหนอง
จะลงหนอง
จะลงหนอง
ไม่ใช่หนองนะ นี่นา นี่หนองอะ นี่ไงหนองอะ
หนองอยู่ข้างหลังไง
จ้า
นาอยู่ข้างบน
นาอยู่ข้างบน ได้กินอยู่แล้วนี่ เราไปจับไก่สนะ
สวัสดีจับไก่ได้จับปลาได้วาสันดี
กินทั้งไก่กินทั้งปลากินทั้งไก่เลย
กินทั้งปลากินทั้งไก่
เอาหม้อมาบ่
เอาแล้วเอาแล้วเตรียมมาหอมมามันแล้วเลยหายางเลยนึง
ตรงนี้
นี่นี่นี่เนี่ยปลาอยู่เนี่ย
มีวิ่งบ่ไม่เสียวเอาวิ่ง
อยู่นี่ก็มีมันนะ
ปลาอะไรเนี่ย
มีอันนึงอ่ะนั่นน่ะ
ไหน มีว่ะ
อืม
มันกว้างปะนี่ ล่างสิได้มัน
มันกวางมันจีได้มัน
ลงไปกับเลิกคุณแล้ว อยู่ในป่านู้น
อยู่ก็เลิกพุ่นล่ะ
มันลงไปทางเลิก
คนนึงไหลคนนึงอันนั้นเลยเนาะ
เอาหม้อก่อน
นี่ตัวน้อยนี่
ไก่
นี่ไม่เสียว
นี่แน่นี่แน่
นี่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 
บ่ใหญ่ตัวนี้
ตัวนี้บุญญาเป็นเลย
นี่นี่โยนเลยโยนเลย
ตัวนี้ตัวน้อย
โยนเลยเนี่ยตรงนั้นเนี่ย ปุ๊บ
อ้าว
ไปนู่นแล้ว
เอาจอกแล้วได้นะน่ะ
ไปนู่นแล้ว
โอ้ ยกเลย
<laughs> ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ตัวเยอะนี่นะตัวเยอะเหม็นตัวนั้นแล้ว
พี่น้อยลงไปละได้เนาะป่านนี่เนาะ ลูดปลาไหนอะปลาดิ
นี่อีกตัวนี่อีกตัวหนึ่ง
เอาโต
นี่อีกตัวหนึ่ง เอามา
เอา
พี่น้อยจับปลาแล้ว
จับ